สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมทอมแทมเช่นเคยครับ กับไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นครับ คู่แรกนำเสนอไก่วันนี้คือสีบราครับ ตัวผู้หน้าหล่อสีดีมากเลยครับ ฟอร์มดีมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งนะครับ ตัวเมียฟอร์มเล็กสั้นกลมมากเลยนะครับ หลังจากกกไข่เพิ่งไข่ใหม่ชุดแรกนะครับ ได้1ฟองแล้วนะ น่ารักมาก <laughs> อ่ะ ตัวผู้สีดีมากเลยนะครับ หน้าหล่อ งอนดี กลม หางเปิดใช้ได้ครับ หางตั้งดี หางตั้งชู หางชัยชูชันดี คึกคัก คึกคักยามเช้าครับ จะไปไหนลูก นี่ครับ อีกคู่หนึ่ง คู่นี้บอกเลยว่ามีเจ้าของแล้วนะครับ เป็นตัวผู้กะดำฟอร์มเล็กครับ น่ารักน่าหล่อเลยทีเดียว ตัวเมีย หางชูหางยาวมากเลยนะครับ ออกดำเยอะกว่า กำลังไข่เลยนะครับเนี่ย เอ้ย คึกคักคึกคักนิดนึงครับ ไก่คู่นี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ขอบคุณคุณเบิร์ตนะครับ คุณเบิร์ตทางอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยครับ ที่รับน้องไก่ชุดนี้ไปดูแลต่อนะครับ และ คุณเบิร์ตเป็นพรีเมียมเลยนะครับ ไม่ว่าจะคลิปไหนนะครับ โพสต์ไหนนะครับ ที่ผมนะครับทอมแทมได้ลง YouTube ไว้แล้วนะครับ คุณเบิร์ตจะติดตามนะครับ ชื่นชอบแล้วก็มากดไลค์กดแชร์นะครับ เข้ามาดูทุกเม้นท์ทุกโพสต์เลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ยังใจดีนะครับ รับน้องไก่มาดูแลนะครับ เพื่อเป็นการสืบสานและอนุรักษ์นะครับ ให้สมกับคำว่าไก่แจ้อัญมณีมีชีวิตครับ เช่นเคยครับ เพื่อนๆที่สนใจและติดตามไก่ผมนะครับ แล้วก็อยากได้น้องไก่ไปเลี้ยงนะครับ เราทักมาคุยกันได้นะ ทางโทรศัพท์หมายเลข 0992594592 09925949 เอ้ย 0992594592 ครับ หรือจะโทรศัพท์มาคุยหรือจะทักไลน์มาก็ได้นะครับ ทาง ID Line T ทอมแทมครับ T W E T O M T A M T W E T O M T A M T ทอมแทมครับ น้องไก่อยู่จังหวัดขอนแก่นครับ ผ่านไปผ่านมาแวะมาชมได้นะ ใครอยู่ใกล้ๆอยากมาชมที่บ้านผมก็ได้เลยนะครับ อยู่ถนนเลี่ยงเมืองครับ ใกล้บิ๊กซีสาขา2 SCG ถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่น อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ อุ้ย มันออร่าเหรอวะ สองตัวเนี้ย <laughs> สวยมาก ชอบตัวเมีย ตัวเมียน่ารักดี ตัวผู้ก็สวยครับ โอเค เดี๋ยวขี้โม้เยอะ วันนี้นำเสนอน้องไก่สองคู่แล้วกันเนาะ ไก่ดำมีเจ้าของแล้วของคุณเบิร์ตสุโขทัยครับ วิ่งวิ่ง น้องบลาคู่นี้ยังโสดครับ สถานะว่างนะครับ ใครสนใจ จะเอาไปทำพ่อแม่พันธุ์ใช้ได้เลยทีเดียวครับ ขาวหางดำอยู่ข้างในนู่นครับ ยังมีอีกเยอะครับ น้องไก่มีให้ชมเรื่อยๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆและสวัสดีครับ